นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของพระอาจารย์พีรศักดิ์ หรือว่าครูบาเสือปรักกโมวัดโนนหมันเฉลิมพระเกียรติ ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ พระอาจารย์พีรศักดิ์หรือว่าครูบาเสือเนี่ย หรือว่าเด็กชายชาญ หรือว่าพระเสือ ที่ชาวบ้านหนองงูเหลือมรู้จักกันทั่วไป แล้วก็สงสัยว่าครูบาเสือนี่ทำไมอายุน้อย อายุแบบนี้เชื่อถือได้เหรอ อย่าเพิ่งปรามาส ถ้ายังไม่ได้สัมผัสครูบาเดี๋ยวจะเป็นกรรม เพราะว่าเมื่อครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ของสี่อย่างนี้ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย คือหนึ่งกษัตริย์ ไม่ควรจะดูถูกดูหมิ่นว่ายังทรงพระเยาว์ สองงูไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าตัวเล็ก สามไฟ ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเป็นสะเก็ดไฟเพียงเล็กน้อย สี่ภิกษุไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังหนุ่ม นะ ดังนั้นบุคคลผู้เป็นบัณฑิตพิจารณาเห็นงูเห็นไฟเห็นกษัตริย์และภิกษุผู้มีศีล ก็พึงประพฤติปฏิบัติต่อท่านโดยชอบทีเดียว และที่มาคำว่าพระเสือนี่หมายถึงอุปนิสัยของท่านเนี่ยเป็นคนพูดน้อยทำจริงดุขึงขัง ไม่ชอบพูดเล่นจริงจังแม้แต่เรียนกรรมฐานวิชาไสยเวทพุทธาเวทถือครูต่างๆต้องเรียนให้แตกฉานให้รู้จริงเรียนให้บรรลุสำเร็จ แล้วก็จะไม่ยอมคนไม่ดี นอกจากคนจริงมีสัจจะคุณธรรมและความดีเท่านั้น ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาฉายาครูบาเสือ แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสที่วัดนะเรียกครูบาเสือว่าไอ้น้อย เพราะว่าท่านบวชมาตั้งแต่ยังเป็นเณรจนถึงปัจจุบันนี้จนเป็นพระแล้ว คำว่าครูบาของทางอีสานนั้นแตกต่างจากภาคเหนือไม่เหมือนกัน ความหมายทางภาคอีสาน ครูบานี่คืออาจารย์อาจารย์ครูผู้มีความรู้ทรงคุณวุฒิ เป็นผู้มีธรรมะ แม้กระทั่งจะสึกจากพระไปแล้วก็ยังให้เกียรติเรียกว่าทิศเรียกครูบา เฉพาะทางภาคอีสาน ครูบาเสือท่านมีความชอบด้านนั่งสมาธิกรรมฐาน ตั้งแต่อายุได้สิบสองปีเสร็จแล้วก็ขอเรียนวิชาคาถาพิธีกรรมต่างๆจากคุณตา ครูบาเสือเป็นหลานตาชื่น ตาชื่นได้สอนสมาธิกรรมฐานคำภาวนากำหนดจิต ถ่ายทอดวิชาสร้างตะกรุดมหามนต์ จนกระทั่งเป็นตำนานซึ่งเคยโด่งดังมากครั้งอดีต เขาเรียกท่านคุณตาชื่นงูเหลือมคารวะเรืองเวชสายหวานบ้านโนนกราดตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นครูเสน่ห์ครูหมอรักษาโรค แล้วก็พิธีกรรมตั้งศาลไล่ผีหมอตรวจดวงชะตา ท่านนั่งรับแขกทุกวันอยู่บนเรือนไม้ยกสูงเสาก็โยเยแบบโบราณ สมัยนั้นไฟฟ้ายังไม่มีจุดตะเกียงเอา รูปถ่ายยังไม่มีใครพบเลย ในตำบลหนองงูเหลือมเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักตาชื่น ท่านดังไปถึงอำเภอสูงเนินถึงจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น หลวงปู่เสาวัดกุดเวียน ท่านรู้จักกับตาชื่นนี่เป็นอย่างดี ในสมัยนั้นถ้าหากใครที่ไม่มีคนรักคนเมตตาไร้เสน่ห์ กับเขายังไม่มีโอกาสได้แต่งงานอกหักผิดหวังไม่สมหวังในความรักเนี่ย มักจะไปขอความช่วยเหลือขอให้ตาชื่นลงเสน่ห์พิธีกรรมมัดหุ่นเรียกจิต เรียกคนรักกลับมาได้ ถ้าหากว่าใครที่โดนของคุณไสยมนต์ดำสายเขมรของแขกก็มี ไปรักษาหลายที่ไม่หายแต่ว่าสุดท้ายก็มาหายที่คุณตาชื่น ถอนของไม่ดีออกจากตัวให้ อาบน้ำมนต์เป่าเทียนถอนมนต์ดำสะเดาะเคราะห์ ลูกศิษย์ลูกหาคุณตาชื่นบ้านโนนกรวดนี่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ มีคนรู้จักท่านมากมาย ตาชื่นนี่ของแรงศิษย์ทุกคนต้องสาบานต่อขันครู ห้ามผิดครูต้องรักษาสัจจะ อย่างเช่นคนที่รักกันแล้วได้กันแล้วเป็นผัวเป็นเมีย ต้องรับเลี้ยงรับผิดชอบไปชั่วตลอดชีวิตไม่มีข้อแม้ ผิดครูเมื่อไหร่ก็วิบัติเมื่อนั้น ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาการมาจากตาชื่นก็คือหลานแท้ๆ คือครูบาเสือวัดโนนหมันนครราชสีมาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ในสมัยนั้นมีมนต์ต่างๆเช่นมนต์เจ้าสัว วิชาณอกแตกวิชาสายเสน่ห์วิชาหมอผี คุณตาชื่นท่านก็ได้สอนถ่ายทอดให้ อีกมากมาย คุณตาชื่นในอดีตเนี่ยเคยพาครูบาเสือเดินทางไปกราบหลวงปู่คงทิติปัญโยวัดตะเคราะห์ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็ได้ให้ครูบาเสือนี่ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่คงแล้วก็ได้อยู่คอยรับใช้งานของหลวงปู่ อยู่อุปถากคอยรับใช้เป็นธุระให้หลวงปู่คงเป็นเวลาสองพรรษาเศษ ไม่มีคำว่าเหนื่อยยากลำบากใจแต่ประการใด หลวงปู่คง ท่านได้เห็นความมานะพยายามของครูบาเสือ ท่านจึงได้เมตตาสอนถ่ายทอดวิชาเดินธาตุตั้งธาตุ แล้วก็การเขียนอักขระหรือว่าเลขยันต์แล้วก็การกำหนดจิตในการเสกยันต์ และท่านได้สอนวิชาแปดทิศวิชาเมตตามหานิยมวิชาเสน่ห์วิชาคงกระพัน แล้วก็วิชาโชคลาภและวิชาอื่นๆอีกมากมาย หลวงปู่ท่านได้แนะนำให้ครูบาเสือไปหาไปขอเรียนวิชาจากหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาต่อ และครูบาเสือจึงได้กราบนมัสการลาหลวงปู่คงวัดตะเคราะห์ เดินทางไปกราบเรียนหลวงพ่อคูณและเมื่อได้เข้าพบกราบนมัสการหลวงพ่อคูณท่านก็ได้รับเป็นศิษย์ จากคำแนะนำของหลวงพ่อคงวัดตะเคราะห์ หลวงพ่อคูณท่านไม่ปฏิเสธอะไร ท่านได้เมตตาสอนวิชาฝังตะกรุดทองคำ แล้วก็เคล็ดวิชาการทำเครื่องรางต่างๆการปลุกเสกต่างๆ ให้ครูบาเสือ ถือว่าหลวงปู่คงหลวงพ่อคูณคือสุดยอดพระเกจิแห่งเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาในยุคนั้น ใครที่มีจริตชื่นชอบวิชาพระเวทวิทยาคมพุทธคุณไสยเวท ต้องแวะเวียนไปกราบนมัสการไปสนทนาไปขอวิชาดี ไม่มีใครเกินพระเกจิคณาจารย์ระดับประเทศสององค์นี้ไปได้ พ่อสอนผู้สืบทอดพุทธาคมในสายวิชาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรี สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาท สายพ่อเสือเฒ่าสายหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำพิจิตร และพ่อสอนได้เมตตาให้วิชาสายพยัคฆ์สิบทัศ แล้วก็อย่างอื่นอีกหลายวิชาจากตำราทั้งหมดซึ่งครูบาเสือเป็นผู้สืบทอดวิชาคัมภีร์เลขยันต์เคล็ดวิชานี้ไว้ แล้วก็ยังมีวิชาอื่นๆอีกมากมาย ตำราคัมภีร์ใบลานวิชา ของพระเกจิยุคเก่าเมืองโคราช วิชาของหลวงพ่อเสียงวัดเสมาใหญ่ หลวงพ่อพรหมสอนรอดวัดบ้านไผ่ หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยหลวงพ่อสังวัดใหม่กลอหลวงพ่อเสาวัดกุดเวียน พระเกจิอีสานใต้เช่นหลวงปู่เจียมวัดกะมอน หลวงปู่เจียมวัดหนองยาวหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต หลวงปู่ริมกายทิพย์พุทธาคม สมเด็จพระสังฆราชจวนนาถมหาเถระแห่งกัมพูชา และครูบาเสือได้ออกเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า เข้าป่าทุ่งใหญ่นเรศวรได้ศึกษาวิชากับฤาษีแห่งเลตองคุ เรียนวิชากับครูกะเหรี่ยงครูมอญธุดงค์ผ่านไปถึงจังหวัดตาก ผ่านเข้าเมืองพม่าศึกษาวิชาสายพม่าแล้วก็ไทยใหญ่ จำพวกวิชาเสกว่านไก่แดงยาสักพม่า ได้ธุดงค์ผ่านลาวข้ามมาจังหวัดมหาสารคาม ได้พบหลวงปู่เขียวสุเมโทได้กราบขอเป็นศิษย์ท่านแล้วท่านก็ได้เมตตาสอน วิชาธรรมบรรลุสายหลวงปู่พิบูลวัดบ้านแดงจังหวัดอุดรธานี สายหลวงปู่ทองมาถาวโรร้อยเอ็ด ครูบาเสือท่านได้ติดตามครูเกรียง หรือว่าจากเกรียงไกรปตนาโถ คารวาสสายพุทธคุณซึ่งครูเกรียงท่านเป็นบุตรบุญธรรม อาจารย์เชียนครูใหญ่สายสัญญาผู้สร้างเหรียญปิดตาคุรุเผยอันโด่งดัง นับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนกระทั่งถึงปีหกสอง ครูเกรียงท่านคงจะได้เห็นในความมานะพยายามที่เรียนรู้ในวิชาพญาเสือหางด้วนสายสัญญาพระยันพญาเสือหางด้วนนี่สายสัญญาพุทธคุณนี่ จะมีด้วยกันห้าตัว หลักใหญ่ ก็คือตัวที่หนึ่งพญาเสืออาฆาตหางด้วน ตัวที่สองพญาเสือสมิงหางด้วน ตัวที่สามพญาเสือต่ายผาหางด้วน ตัวที่สี่พญาเสือเพ่นหางด้วน ตัวที่ห้าพญาเสือเฝ้าถ้ำหางด้วนกล่าวกันว่าเมื่อก่อนนี้พญาเสือหางด้วนนั้นมีหางยาว ชายใดได้สักพญาเสือหางยาว พระยันเนี่ยจะไม่มีอาวุธใดๆสามารถทำอันตรายได้หรือว่าไม่มีผู้ใดถอดถอนมนต์วิชานี้ไปได้ จับไม่อยู่ตีไม่แตกฆ่าไม่ตายอยู่ยงคงมั่นว่างั้น ปราบสิ่งชั่วร้ายอาถรรพ์ด้วยความเก่งกล้า วิชาพญาเสือนี้ประกอบกับคนที่สักไป ไม่มีอาวุธใดๆทำอันตรายได้ก็เกิดความฮึกเหิมไม่เกรงกลัวใคร ก็ผันตัวมาเป็นไอ้เสือไปปล้นไปฆ่าเขา ซึ่งตำรวจไม่อาจจะสามารถปราบปรามหยุดได้อ่า ขนาดตำรวจที่มีวิชาดีสุดท้ายยังถูกไอ้เสือมีของทุบตีตาย ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งมีตำรวจสองคนที่ปู่ต้นเสาโรท่านได้เมตตาสักยันต์นี้ให้ไปปราบไอ้เสือปล้น แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ศิษย์อาจารย์สำนักเดียวกันทำอะไรกันไม่ได้กินกันไม่ลง เพราะไม่มีฝ่ายใดเริ่มลงมือก่อนวิชาพญาเสือสายสัญญาพุทธคุณนี้ มีกฎข้อแม้ว่าถ้าใครเริ่มลงมือทำเขาก่อนมันผู้นั้นต้องตายสถานเดียว ครูได้สาปไว้ จึงนำความนี้มาบอกกับปู่ต้นเสาโร เมื่อครั้งเสือปล้นนั้นมา มากราบปู่ต้นท่านจึงบอกให้เลิกให้กลับใจซะเถิดถ้าหากไม่เลิกยังดื้อดึง อนาคตก็ต้องตายโหงสถานเดียว ปู่ต้นท่านจึงได้กำหนดจิตอธิษฐานตัดหางพญาเสือพระยันที่สักบนหน้าอกของเสือปล้นผู้นั้น จนเป็นที่มาของพระยัน พญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณ หลังจากนั้นจิตใจเสือปล้นที่ห้าวหาญก็เบาทุเลาลง เสือปล้นก็กลับใจกราบขอขมาลาโทษต่อปู่ต้นแล้วก็ ขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก้มหน้าชดใช้กรรมทางกฎหมายบ้านเมืองต่อไป การเรียนวิชาสายสัญญาบารมีพุทธคุณเนี่ย เปรียบดังเป็นตักกศิลามหาวิทยาลัยพุทธคมสำนักเส้าหลินแดนอีสานก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่วิชาที่ใครเรียนง่ายๆหรือว่าอยู่ดีๆจะเรียนได้ เพราะจะต้องผ่านการบวชเรียนมาก่อนหรือว่าเข้าถึงในสายเลือดพระธรรมนั้นก่อน การบวชสายเนี่ยไม่ต่างจากการบวชอุปสมบทเป็นพระสงฆ์จะต้องมีอุปัชฌาย์อาจารย์กรรมวาจาจารย์สองคนแล้วก็ทำได้ พิธีกรรมยุ่งยากคนที่บวชพิธีสายสัญญาให้เราได้ก็ต้องเป็นระดับบรมครู ที่มีการยอมรับในสายของจริงเพราะว่าจะมีการสวดญัตติองค์พระธรรมให้กับเรา ตำราทั้งเก้าเล่มการสวดญัตติพระก็ต้องมีต้องรู้ทั้งหมดไม่ใช่ว่าใครต่อใครจะถ่ายทอดวิชากัน สายสัญญาพุทธคุณนี่มันไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดกัน องค์ปรมาจารย์สายสัญญาที่สืบเนื่องต่อกันมาจนถึงครูบาเสือในอดีตนี่เริ่มจาก หลวงปู่พินิจอดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ บรมครูองค์ต้นทองพูนเสาโร ลำปลายมาศบุรีรัมย์ ปู่แสวงชัยบำรุงอาจารย์เชียนฝ่ายจิตชอบอาจารย์สิงห์อาจารย์เกรียงปัตนาโถ สุดท้ายก็คือครูบาเสือปรกโมวัดโนนหมันในปัจจุบันนี้ วิชาพญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณองค์ต้นทองพูนเสาโรได้ถ่ายทอด ให้กับปู่แสวงชัยบำรุงโดยเฉพาะ ซึ่งปู่ต้นท่านรับปู่แสวงเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็เป็นคนเดียวที่ปู่ต้นถ่ายทอดวิชาทางอิทธิฤทธิ์ให้ ต่อมาปู่แสวงท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาสายนี้ให้อาจารย์เชียนฝ่ายจิตชอบแล้วก็อาจารย์สิงห์กอแก้ว ทั้งสองอาจารย์นี้ยอดเยี่ยมมาก ในปัจจุบันนี้ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบเทียบได้ ด้วยความที่ว่าครูเกรียงเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์เชียนและอาจารย์สิงห์ อาจารย์ทั้งสองจึงเมตตาถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้กับครูเกรียง หรือว่าจ่าเกรียงไกรปัตนาโถไว้จนหมดสิ้น ซึ่งนอกจากครูเกรียงแล้วท่านอาจารย์ทั้งสองก็ไม่ยอมถ่ายวิชาให้ใครเป็นอันขาด ทีนี้ก็เป็นบุญของครูบาเสือที่ได้ติดตามครูเกรียงท่านมาตลอดตั้งแต่ปีห้าเจ็ด จนกระทั่งถึงปีหกสอง ครูเกรียงจึงได้ถ่ายทอดวิชาสายสัญญาพุทธคุณนี้ให้กับครูบาเสือแต่เพียงผู้เดียว วิชาพญาเสือสายสัญญาพุทธคุณนี้มีข้อห้ามคือห้ามสักยันต์ ลงเข็มเดินเหล็กจานให้อิสตรีเพศเพศแม่เป็นอันขาด แต่สามารถทำตะกรุดทดแทนให้ใช้ได้ทั้งชายและหญิงและทั่วไปได้ สายสัญญาพุทธคุณนี้ก่อนจะทำการสักยันต์เดินเหล็กจานตัว ทุกคนจะต้องทำพิธีสังฆทานสะเดาะเคราะห์อุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเสียก่อน แล้วต่อจากนั้นต้องกล่าววาจารับสัจจะตั้งเครื่องบูชาครูแล้วจึงทำพิธีสักยันต์ต่างๆได้ ผู้ที่ได้รับการสักพญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณ สิ่งของที่ต้องเตรียมมาก็มีเช่นดอกบัวห้าคู่กรวยห้าคู่ ขันทองเหลืองพานใส่ขันหนึ่งใบหมูสามชั้นหนึ่งขีด เงินใส่ขันแปดร้อยสี่สิบบาทหมากพลูห้าคำธูปเทียนอย่างละคู่ เลือกวันดีสักได้เฉพาะอังคารพฤหัสเสาร์ วันพระนี่งดเว้นการทำพิธี อาจารย์เกรียงได้เห็นความสามารถความตั้งใจมุ่งมั่นของครูบาเสือ ว่าพระรูปนี้ที่ต้องนำวิชานี้ไปช่วยเหลือดับทุกข์ให้กับญาติโยมได้แล้วก็สืบทอดคู่พระศาสนาต่อไป อาจารย์เกรียงท่านจึงได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาพระยันพญาเสือทั้งห้าสายสัญญาพุทธคุณให้ ให้องค์ครูบาเสือแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ครูบาเสือท่านเป็นพระที่ทรงภูมิวิชามีสมาธิจิตแน่วแน่จดจำในอักขระเลขยันต์แม่นยำธรรมบทเชี่ยวชาญพระกรรมฐานอักขระขอมไทยใหญ่ไทยน้อย เทวนาคี ตัวเสี้ยนแล้วยังเป็นผู้ชำนาญในการใช้วิชาสายสัญญาบารมีพุทธคุณ หลายครั้งที่นำเอาวิชา สัญญาบารมีพุทธคุณนี้มาใช้สงเคราะห์ญาติโยมทั้งหลายที่มีความทุกข์ แล้วก็ใช้ในการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลทั้งหมดก็ล้วนแต่ ได้สร้างวัดวาอารามสร้างเจดีย์ศาลาการประเรียนวิหารงานบุญทั้งหมด มีพลังอำนาจประสบการณ์เรื่องเล่ามากมายในหมู่ลูกศิษย์อันเกิดจากสมาธิ จิตคุณความดีทั้งหมดที่ถวายงานพระศาสนาถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา จึงเกิดเหตุมหัศจรรย์ พระยันพญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณนี้ห้ามใช้ในทางทุจริต หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ครูบาอาจารย์แช่งให้เสื่อมใช้ไม่ได้ผล ไม่เป็นผลดีกับตัวเลย อักขระเลขยันทุกตัวแรงครูที่ครูบาเสือกำกับล้วนแฝงด้วยกุศโลบายคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ใช่ว่าจะให้คนหลงงมงาย ทำตามแบบครูโบราณทุกประการ ครูบาท่านย้ำอยู่เสมอว่าอาตมาไม่มีดีอะไรไม่ได้เก่งอะไรทั้งนั้น ยกความดีทั้งหมดให้ครูอาจารย์ใหญ่ตลอดเวลาที่ทำพิธีทุกครั้งต้องไม่ลืม อัญเชิญบารมีครูใหญ่องค์ธรรมสายสัญญาบารมีให้ท่านลงมาช่วยโปรดช่วยเหลือญาติโยม เราเป็นเพียงแค่สื่อกลางเป็นตัวเชื่อมระหว่างครูในโลกทิพย์กับญาติโยม ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เดี๋ยวจะเป็นกรรมต่อกัน ความเชื่อในอยู่ที่จิตความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจ อ่า ญาติโยมที่มีความทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน มีเรื่องร้อนใจเชิญมาสงบสติพักกายพักใจปรับทุกข์ ขอบารมีที่วัดโนนหมันนครราชสีมานี้ได้ วัดนี้เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ชี้ทางออกให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านโดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ เดินทางไปที่วัดโนนหมันคือจากโคราชก็ให้ขึ้นรถโดยสารที่หน้าบขส.เก่านครราชสีมา ผ่านถึงหน้าวัดโนนหมันอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาระยะทางเพียงยี่สิบกิโลเมตร หากว่าเดินทางจากกรุงเทพถึงวัดโนนหมันให้ขึ้นรถหมอชิดประทายโนนตาล ลงกิโลเมตรที่สิบถึงหน้าวัดโนนหมันแล้วเดินทางง่ายไปไม่ยาก สอบถามเบอร์ติดต่อก็คือศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่